เปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์แชทก็ได้
โอ้สองวันนี้มีอะไรบ้างอ่ะสอง เมื่อกี้เอ็งเรื่องใหญ่อะไรเมื่อกี้เอ็งส่งลิงก์อะไรมาเมื่อกี้เอ็งส่งลิงก์อะไรมา
ผมไม่อยากจะแจ้งข่าวร้ายนี้กับทุกคนนะผมผมไม่อยากจะแจ้งข่าวร้ายนี้กับทุกคนนะครับผมแต่ตอนนี้
ฮะ มันคืออะไรกันอะ
มันมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
สิ้นปีแล้วเดือนสุดท้ายของปีธันวา December ปีนี้
ฮะ มันคืออะไร
สิ่งที่สามารถทำลายมนุษยชาติได้
The Swarm กลับมาอีกแล้วครับผมฝูงปีศาจกองทัพสัตว์ประหลาดตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก มันกลับมาบุกอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว แล้วผมก็มีบางอย่างมาบอกทุกคนนะครับผมนอกจากผมจะมาตามไม่พอ ผมยังมาจากอนาคตอีกต่างหาก
หายังวะ
และนี่ คือสิ่งที่อนาคตจะเป็นถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเติบโตได้มากกว่านี้สรรพสิ่งและพืชผักล้มตายกันเป็นเบื่อ เรามนุษย์พยายามต่อต้านสิ่งมีชีวิตนี้อย่างสุดกำลังด้วยอาวุธนิวเคลียร์และทุกสิ่งทุกอย่างที่มี แต่มันก็ยังไม่ยอมสูญพันธุ์สักที มีมนี้อยู่มาอย่างต่ำสามปี แล้วมันก็ยังไม่ยอมตายสักที
ก็ กลับมาอีก
เราจะให้มันเป็นอมตะอย่างลิกโลไม่ได้
แล้ว อะไร
ไม่งั้นมันจะทรงพลังเกินไป เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีมนี้รอดไปถึงเดือนมกราปีหน้าได้ แล้ว coming and they are everywhere ครับผมผมรู้แค่นี้แหละฮะ ดูทุกคนดูนี่เนี่ยฮะนี่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมดของพวกนี้ด้วยซ้ำไป ผมไม่อยากจะแจ้งข่าวร้ายนี้กับทุกคนนะครับผมแต่ตอนนี้ ผมไม่สิ้นปีแล้วสิ้นปีแล้วเดือนสุดทายของปี
อันนี้ดูจบแล้วใช่ไหม อันนี้ดูจบ้แล้วใช่ไหม
ท้ายของปีธันวา
โอเคถือว่าจบแล้วแล้วกัน
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
แก
ขอมึงเลิกขอมึงพูดอะไรดิ
เพราะว่าฉัน คือผู้ที่สร้างมีมนี้ยังไงล่ะ
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ กูไม่ได้ลง
ไม่มีอะไรตัดไม่มีอะไรตัดต่อ ตัดต่อได้แค่ฟรีไฟ ยังตัดไม่เสร็จเลยหาอะไรสนุกสนุกทำไม่มี นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ประจำเนี่ย ไอ้เพื่อนส่งอันนี้มาให้ดูก็เลยเอามาเป็น หน้าปกซะเลย มันกลับมาแล้ว โอ้ยทำไมตอนนี้จะกลายเป็นบ้าเลยล่ะ ไปละฮะบาย